เติมคำตอบ ปิ่นทำน้ำผลไม้รวมโดยใช้น้ำทับทิม น้ำสับปะรด และน้ำส้ม ดังรูป มีรูปมาให้นะคะ ภาพแรก สีชมพูนะคะ เป็นน้ำทับทิม ภาพต่อไปสีเหลือง เป็นน้ำสับปะรด ภาพต่อไปสีส้มนะคะ เป็นน้ำส้ม แล้วก็นำน้ำทับทิมและน้ำสับปะรดมารวมกันนะคะ สองอย่างรวมกัน และภาพสุดท้ายนำมารวมกันทั้ง3ชนิดค่ะ ทั้งน้ำทับทิม น้ำสับปะรด และน้ำส้ม ได้ดังภาพนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ปิ่นผสมน้ำทับทิมกี่ลิตร ดูน้ำทับทิมที่สีชมพูนะคะ เห็นขีดขีด 1ขีดก็คือ1ส่วน ระบายสีกี่ส่วนคะ 1 2 ระบายสี2ส่วน ก็คือเศษ2หน่วยเป็นลิตรใช่ไหมคะ ก็คือ1ลิตรแบ่งเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4 1 ลิตรแบ่งเป็น4ส่วน ก็คือปิ่นผสมน้ำทับทิม เศษ2ส่วน4ลิตร ต่อไปน้ำสับปะรดล่ะคะ ดูสีเหลืองนะคะ ระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ 1 2 3 ระบายสีทั้งหมด3ส่วน ก็เขียนได้ว่าเศษ3หน่วยเป็นลิตรก็คือ1ลิตรแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 ก็จะได้ส่วน4น้ำสับปะรดเศษ3ส่วน4ลิตร แล้วได้นับทับทิมรวมกับน้ำสับปะรดนำมารวมกันค่ะ นับรวมกันทั้งหมดทั้งสีชมพูและก็สีเหลืองนะคะ 1 2 3 4 5 ระบายสีทั้งหมด5ส่วน ก็คือเศษ5หน่วยเป็นลิตร 1 ลิตรแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 1 ลิตรแบ่งเป็น4ส่วน ก็จะได้น้ำทับทิมรวมกับน้ำสับปะรดเศษ5ส่วน4ลิตร ต่อมาเทน้ำส้มผสมอีกกี่ลิตรคะ น้ำส้ม สีส้มๆค่ะนับสิคะระบายสีกี่ส่วน 1 2 ก็จะได้เศษ 2 หน่วยเป็นลิตรก็คือ 1 ลิตรแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 ก็คือส่วน 4 และเทน้ำส้มผสมอีก เศษ2ส่วน4ลิตร จะได้น้ำผลไม้รวมกี่ลิตรคะ นับส่วนที่ระบายสีทั้งหมดเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ระบายสี 7 ส่วนค่ะ หน่วยเป็นลิตร 1 ลิตรแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 แบ่งเป็น 4 ส่วนก็จะได้น้ำผลไม้รวมเศษ7ส่วน4ลิตร พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ เศษ3ส่วน4เศษ8ส่วน8เศษ9ส่วน8เศษ2ส่วน4เศษ5ส่วน4เศษ13ส่วน18เศษ7ส่วน8เศษ15ส่วน12และเศษ7ส่วน4ให้ตอบคำถามดังต่อไปนี้ โจทย์ถามว่า เศษส่วนแท้ ได้แก่จำนวนใดบ้าง เพราะเหตุใด การที่เราจะบอกว่า จำนวนใดเป็นเศษส่วนแท้ เราจะดูจากอะไร นะคะ เราจะดูจากว่า เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้ คือตัวที่อยู่ทางด้านบนนะคะ น้อยกว่าตัวที่อยู่ทางด้านล่าง ก็คือ เป็นเศษส่วนแท้ มาดูเลยค่ะจำนวนแรก เศษ3ส่วน4ตัวที่อยู่ข้างบนก็คือเลข3 3น้อยกว่า4ดังนั้น เศษ3ส่วน4ก็เป็นเศษส่วนแท้ มาดูจำนวนต่อไป เศษ8ส่วน8จำนวนที่อยู่ข้างบนคือ8ก็เท่ากับจำนวนที่อยู่ข้างล่างไม่ได้น้อยกว่าดังนั้นเศษ8ส่วน8ไม่ใช่เศษส่วนแท้เราก็ไม่ต้องตอบนะคะ ต่อไป เศษ9ส่วน8ตัวที่อยู่ข้างบนเป็น9ตัวที่อยู่ด้านล่างเป็น8ด้านบนมากกว่าด้านล่างไม่ใช่เศษส่วนแท้ไม่ต้องตอบ จำนวนต่อไปเศษ2ส่วน4จำนวนที่อยู่ทางด้านบนเป็น2จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างเป็น4 2น้อยกว่า4เป็นเศษส่วนแท้ เราก็ตอบเศษ2ส่วน4จำนวนต่อไป เศษ5ส่วน4จำนวนทางด้านบนเป็น5ทางด้านล่างเป็น4 5มากกว่า4 5ไม่ได้น้อยกว่า4ดังนั้นไม่ใช่เศษส่วนแท้ไม่ต้องตอบ ต่อไป เศษ13ส่วน18ทางด้านบนเป็น13 13น้อยกว่า18เป็นเศษส่วนแท้ เราก็ตอบเศษ13ส่วน18จำนวนต่อไป เศษ7ส่วน8จำนวนที่อยู่ทางด้านบนเป็น7จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างเป็น8 7น้อยกว่า8เป็นเศษส่วนแท้ ตอบเศษ7ส่วน8จำนวนต่อไป เศษ15ส่วน12 15มากกว่า12ไม่ใช่เศษส่วนแท้ไม่ต้องตอบนะคะต่อไปเศษ7ส่วน4จำนวนที่อยู่ทางด้านบนเป็น7จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างเป็น4 7มากกว่า4 7ไม่ได้น้อยกว่า4นะคะดังนั้นไม่ใช่เศษส่วนแท้ไม่ต้องตอบเราก็จะ ตอบเศษส่วนแท้ได้แก่ เศษ3ส่วน4เศษ2ส่วน4เศษ13ส่วน18เศษ7ส่วน8แล้วโจทย์ถามว่าเพราะอะไร จึงจะเป็นเศษส่วนแท้คือเราดูจากตรงไหนก็คือเพราะ ตัวที่อยู่ทางด้านบนเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวเศษ ต้องมีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่า ตัวที่อยู่ทางด้านล่างเรียกว่าตัวส่วนก็คือน้อยกว่าตัวส่วน เพราะตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ต่อไป เศษเกินได้แก่จำนวนใดบ้าง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจำนวนใดเป็นเศษเกิน ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน หรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน มาดูจำนวนแรกค่ะ เศษ3ส่วน4ไม่ใช่นะคะ3น้อยกว่า4ไม่ใช่ มาดูจำนวนต่อไป เศษ8ส่วน8เศษเท่ากับส่วน ถือเป็นเศษเกิน ตอบเศษ8ส่วน8ค่ะจำนวนต่อไป เศษ9ส่วน8 9มากกว่า8ดังนั้นเป็นเศษเกิน ตอบเศษ9ส่วน8เศษ2ส่วน4 2น้อยกว่า4ไม่ใช่ ต่อไป เศษ5ส่วน4ตัวเศษเป็น5ตัวส่วนเป็น4 5มากกว่า4ดังนั้นเป็นเศษเกิน ตอบเศษ5ส่วน4เศษ13ส่วน18 13น้อยกว่า18ไม่เป็นเศษเกินนะคะ เศษ7ส่วน8 7น้อยกว่า8ไม่เป็นเศษเกิน ต่อไป เศษ15ส่วน12 15มากกว่า12ดังนั้นเป็นเศษเกินค่ะ ตอบเศษ15ส่วน12จำนวนต่อไป เศษ7ส่วน4 7มากกว่า4เป็นเศษเกินนะคะ ตอบเศษ7ส่วน4เราก็จะตอบเศษเกินได้แก่เศษ8ส่วน8เศษ9ส่วน8เศษ5ส่วน4เศษ15ส่วน12เศษ7ส่วน4เพราะอะไรคะจึงเป็นเศษเกิน เพราะตัวที่อยู่ทางด้านบนก็คือตัวเศษเท่ากับ หรือมากกว่า ตัวที่อยู่ทางด้านล่างก็คือตัวส่วน เราก็จะตอบเศษเกินได้แก่ เศษ8ส่วน8เศษ9ส่วน8เศษ5ส่วน4เศษ15ส่วน12เศษ7ส่วน4เพราะตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน